สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเอาน้ำข้าวนะคะ น้ำข้าวมารดนะคะ ต้นมะ นี่ต้นม่วง ต้นมะนาว นี่นะคะ เราจะเอามารดนะคะ ดูนะคะ ต้องทำเกราะป้องกัน เพราะว่า คุณคุณคุณทั้งหลายนะคะ น้องเฉาก๊วยหมั่นโถเนี่ย เขาชอบเล่นต้นไม้ นี่ค่ะ เรามารดต้นนี้นะคะ มะนาว มะนาวนะคะ มีสองต้นเลยค่ะ จะใช้น้ำข้าวที่เรา ซาวข้าวนะคะ นี่ด้วยค่ะ ทำต้นไม้ นี่ต้น อยู่รวมกันหมดนะคะที่เนื้อที่เราไม่เยอะ นะลวก นี่นะคะ เห็นไหมคะต้นมะนาวต้นจิ๋ว เขาส่งทางไปรษณีย์มานะคะเนี่ยเราสั่งซื้อ นี่นะคะ เราใช้นะคะรดทุกต้นไม้เลยนะคะ มีมะละกอด้วยนะคะในเนี้ย นี่ ใช้น้ำข้าวรดนะคะช่วงเย็น นี่ค่ะเห็นไหมคะ ต้นมะนาว จะโตขอให้โตเร็วเถอะ นี่นะคะต้นเล็กๆนี่ค่ะ นี่ต้นมะละกอกำลังออกยอดออกดอก เดี๋ยวเราจะมารดแถวนี้ด้วยนะคะน้ำ น้ำซาวข้าวค่ะ เขาจะได้มี นี่ค่ะตอนเช้าเราก็รดน้ำเปล่าก่อน นะคะนี่เราก็รดนี่ นี่นะคะ นี่ค่ะมาไหมคะ ต้องล็อกน้องหมาไว้ก่อนนะเพราะ ซ่อมรถอยู่ เนี่ยเนี่ยก็ น้องหมาเขากัดหมดเลยนะไม่เหลือเลย ซน ซนมาก อันไหนสูงหน่อยก็ ทำไม่ได้อันไหนเตี้ยหน่อยก็
นี่มา มาจับมนุษย์ไป
นี่ตายเห็นไหมคะเหี่ยวเฉาตายจะขึ้นเปล่าก็ไม่รู้ ต้องเอามาลดให้หมดเลย นี่ค่ะ มารดน้ำต้นไม้ด้วยน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ ไปรดตรงนู้นอีกนะคะ รดตรงนู้นนะคะน้ำซาวข้าวนี่ นี่ เดี๋ยวจะได้สดชื่น นี่ค่ะ ดูน้ำตกไปด้วย นะคะปล่อยแล้วอย่าโซนเซ เนี่ยปล่อยแล้วนะคะพ่อพ่อก็ทำรถนะคะ ซ่อมรถอยู่ ปล่อยเนี่ยวิ่งพลาดเลยพลาดเลยอย่าโซนนะไปไปตรงนั้นนะโซนอีกแล้วโดนนะมาโซนของแม่นี่โดนนะ โดนจริงๆด้วย เออไม่ต้องบอกเลย อย่าเล่นต้นไม้ไม่ต้องมาเล่นต้นไม้ด้วยนะ ชอบเล่นต้นไม้พังหมดแล้ว เฉาตายเพราะแดด แดดมัน แรงมากค่ะ นี่นะคะ เอาผักกระเฉดให้ปลากินนะคะเนี่ยเขาจะกินหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ